Hi, every student. This is English subject for primary one. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วในวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง นะคะ Today we are going to learn about the letter sound. The letter sound. Sound ก็คือเสียง letter ก็คือตัวอักษร The letter sound ก็คือเสียงของตัวอักษร วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเสียงของตัวอักษรหรือว่า alphabet ในภาษาอังกฤษทั้ง ยี่สิบหก ตัวนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของวันนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆจบบทเรียนแล้ว เด็กๆจะสามารถออกเสียง alphabet ทั้ง ยี่สิบหก ตัวได้อย่างถูกต้องนะคะ และเด็กๆจะสามารถสะกดคำศัพท์ แล้วก็อ่านคำศัพท์ได้ง่าย โดยการใช้หลักการ phonics หรือว่ายึดตามเสียงหรือว่า letter sound จาก alphabet ทั้ง ยี่สิบหก ตัวที่เราได้เรียนไปค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาท่องจำนะคะ มาท่องจำเสียงของ alphabet ทั้ง ยี่สิบหก ด้วยเด็กๆพร้อมไหมคะในการท่องจำจะต้องใช้เสียงนิดนึงนะคะ ครูอยากให้เด็กๆวอร์มร่างกายก่อนเนาะ เวลาท่องจำให้เด็กๆปรบมือไปด้วยในแต่ละครั้งในแต่ละคำนะคะ ครูจะให้เด็กๆออกเสียงคำละสองรอบนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่าก่อนอื่นเลยเด็กๆปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้งค่ะ อ่าพร้อมแล้วเนาะ A A B B C K A A B B C K D D E A F D D E A F G G H I E G G H I E J J K K L J J K K L M N O R M N O R P P Q Q R P P Q Q R S T T U R S T T U R V V W V X X X ตัว X จะออกเสียง X X X V V W V X Y Z ตัว Z เสียงจะก้องนะคะ เวลาเราออกเสียงตัว Z เนี่ยเอ่อกล่องเสียงเรามันจะสั่นสะเทือนนะลูก Y Z นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ คุณครูจะออกเสียงแล้วก็ให้เด็กๆออกเสียงตามนะคะ เวลาเวลาเด็กๆท่องนะคะ พยายามขยับร่างกาย พยายามเอ่อพูดเสียงออกมาดังๆนะคะ เวลาที่เราพูดไปด้วยแล้วก็ขยับร่างกายไปด้วยเนี่ย ความรู้ของเราจะไหลเข้าสู่สมองอย่างรวดเร็วนะลูกนะ พร้อมไหมคะ โอเค A A B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L M N O O P P Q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  R R S T T U R V V V อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราออกเสียงตัว V เนี่ย ฟันบนจะแตะกับปากล่าง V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  W เวลาออกเสียง W นะคะ เราจะห่อปากเป็นวงกลม W V W V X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  เราจะออกเสียงเหมือนคอควายก่อนแล้วก็ซอโซ่ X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  เด็กๆลองออกเสียงตามสิคะ เก่งมากอีกรอบนึงค่ะ X X Y Y Z Z อย่าลืมนะคะตัว Z กล่องเสียงเราเนี่ยคอเราจะสั่นสะเทือนเลยนะลูก Z นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะหลังจากที่เรารู้จักเสียงของ letter ของตัวอักษรในภาษาอังกฤษแต่ละตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสะกดคำจากเสียงเหล่านั้นที่เราได้เรียนมานะคะ เดี๋ยวไปดูตั้งแต่ A ถึง Z เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว A ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ant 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 สะกดยังไงลูก A N T ant A N T ant A N T ant very good B B ตัว B นะคะ ออกเสียง B B B ยกตัวอย่างค่ะ B A T bat B A T bat Z ออกเสียง K C C คอไม่สั่นนะลูก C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  K C K K A T cat เก่งมากค่ะ K A T cat น้องแมวนั่นเองนะคะ ตัว D ตัว D ออกเสียง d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  อ g dog d อ g dog d อ g dog เก่งมากค่ะ ตัว E ออกเสียง A E A E A A G G egg egg G G egg ออกเสียงตามคุณครูด้วยค่ะ A G G egg แปลว่าไข่นั่นเองค่ะ F F เวลาออกเสียง F เสียงมันจะออกมาจากไรฟันนะลูก ออกจากไรฟันเรา V F V Ox fox fox สุนัขจิ้งจอก V O X fox fox เวลาออกเสียง fox ก็คือสุนัขจิ้งจอกเราจะอยู่ที่ fox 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 เพราะว่าลงท้ายด้วยตัว x x fox fox เสียงตัว x จะออกยากนิดนึงนะลูก fox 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 excellent ตัว G ออกเสียงได้สองแบบ เด็กๆจำได้ไหมลูก ตัว G ออกเสียงเป็นเกเกก็ได้ ก็จะเป็นเกเกเก goat และอีกเสียงหนึ่งก็คือ G เจเกกับเจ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  giraffe เจเจเจ giraffe เกเกเก goat ออกเสียงตามคุณครูค่ะเกเกเก goat เกเกเก goat เจเจเจ giraffe เจเจเจ giraffe เก่งมากค่ะ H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  เด็กๆจำให้ดีๆนะคะลูก H H H ตัว H ออกเสียง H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  A M ham เก่งมากค่ะ H A M ham H A M ham very good ตัว I นะคะออกเสียงได้สองแบบ I E I E กับ I ที่ออกเสียง I เลยนะคะ เช่น I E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  ink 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 I I ice cream I E ink I I ice cream เด็กๆดูตัว N กับตัว K นะคะ ตัว N กับตัว K เนี่ยเทียบกับงองูในภาษาไทยนะคะ แต่ว่าแต่ว่าตัว K เราจะออกเสียง K เวลาเราออกเสียง N K N K ก็จะเป็นเง K เช่นคำว่า ink ink ตัว I เป็นสระอิ อ อิงอ ink ต้องออกเสียง K ด้วยเพราะว่า N K K ออกเสียง K เป็น ink ink นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ N G N G ก็เป็นงองูเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเสียง K นะคะ เช่นคำว่า sing sing a song ร้องเพลงเราจะไม่เป็น sing a song ไม่ใช่นะคะ จะเป็น sing a song แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็น N K จะเป็น ink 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 นั่นเองนะคะ ice cream ink ice cream ink very good เก่งมากค่ะ J นะคะ ออกเสียง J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  A G จาก J A G จากจักแปลว่าเหยือกนั่นเองนะคะ ตัว K ออกเสียง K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  E N king K E N king เด็กๆอย่าลืมนะคะ N K เป็นเสียงเงแต่ถ้า N G เป็นเสียงเงเฉยๆ ทั้งสองตัวนี้ N K กับ N G เป็นเปรียบเทียบคล้ายๆกับเสียงงองูในภาษาไทยนะคะ แต่ว่า N K เป็นเงเคแต่ถ้า N G เป็นเงเฉยๆนะคะ K E N king K E N king excellent ตัว L ตัว L L ตัว L นะคะไม่ใช่เอ่อจริงๆ เด็กๆอาจจะบอกว่าตัว L ก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณครูอยากให้เด็กๆออกเสียงว่าเป็นตัว L L L ลิ้นเรานะคะจะไปแตะที่ฟันบน L เห็นไหมคะ L L L นะคะ ตัว L ออกเสียง L L I L O N on lion บางคนออกเสียง lion ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากเป็นคนที่ออกเสียงเก่งๆเลย เราจะออกเสียงว่า lion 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 เพราะว่าเราไป stress หรือว่าออกเสียงหนักที่คำว่า lie lie ตัว O ที่ออกเสียงเป็นออกก็จะเสียงมันก็จะเบาลงเป็น lion lion นั่นเองนะคะ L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  lion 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 นั่นเองค่ะ ตัว M นะคะออกเสียง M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  U N moon พระจันทร์นะคะ M U N moon เมื่อไหร่ที่ตัว O สองตัวมันอยู่ด้วยกันจะกลายเป็นสระอูนะคะ M U N moon นั่นเองค่ะ N N N O S nose ที่เราเรียนอวัยวะต่างๆในร่างกายไปแล้วจำได้ใช่ไหมคะ N O S nose N O S nose จมูกนั่นเองค่ะ ตัว O นะคะออกเสียงออออออ ox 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 เราออกเสียงออกก่อนแล้วก็ออกเป็นเสียงเซ ox ox ตัวตัวผู้นั่นเองค่ะ ตัว P นะคะออกเสียง p p p P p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  A N pen p A N pen p A N pen ปากกานั่นเองค่ะ ตัว Q นะคะออกเสียง qu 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 Q qu qu E N queen qu E N queen qu E N queen queen ก็คือราชินีนั่นเองนะคะ ตัว R R ออกเสียง R R ตัว R เปรียบเป็นรอเรือในภาษาไทยนะคะ เราจะกระดกลิ้นนิดนึงนะคะลูก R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  A T rat R A T rat rat แปลว่าหนูนั่นเองค่ะ ตัว S นะคะออกเสียง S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  Z Z S A N sun S A N sun S A N sun พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ตัว T นะคะออกเสียงเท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  T เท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  I tiger erger tiger เห็นไหมคะ ตัว I ออกเสียงได้สองแบบ I E กับ I I เลยนะคะเท I tiger erger tiger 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 E R เป็นสระ er er ต้องห่อลิ้นเข้าข้างในด้วยนะคะ เพราะตัว R ตัว R R E R R E R R tiger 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 ก็คือเสือนั่นเองค่ะ ตัว U นะคะออกเสียงได้สองแบบก็คือ U อะกับ U U เลยนะคะ U อะกับ U U อะอะอะ umbrella umbrella อะ m um b r br ตัว B กับตัว R ออกเสียง br br a l brel l a l umbrella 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 แล้วก็ U ที่ออกเสียงเป็น U เลยก็คือ unicorn unicorn U ตัว U ออกเสียง U เลยแล้วก็ N E N คือ R N corn unicorn ตัว O กับตัว R รวมกันเป็นสระ R unicorn unicorn ตัว V นะคะออกเสียง V อย่าลืมนะคะตัว V ฟันบนแตะปากล่างแล้วก็ปล่อยลมออกมา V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  นั่นเองนะคะ V A N van V A N van ตัว V ถ้าออกเสียงมันจะออกเสียงคล้ายกับตัวฝอฝอฝากับวอแหวนรวมกันเป็น V V V A N van นั่นเองนะคะ V ตัว W ออกเสียง V V เสียง W นะคะ V หอปาก V W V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  เลยนะคะ V A B web V A B web web ที่แปลว่าใยแมงมุมนั่นเองค่ะ ตัว X นะคะออกเสียงเป็น X X X แต่ว่าถ้าจะจำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจำเป็นตัว X ออกเสียงเป็น gus gus ออกเสียง g ก่อนค่อยเป็น gus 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 ถ้าเราออกเสียงเป็น gus เนี่ยส่วนใหญ่มักจะอยู่ท้ายคำอย่างเช่นคำว่า fox ที่เราเรียนไปแล้วเป็น f o gus fox f o gus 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 fox b o gus box แต่ถ้าเป็นข้างหน้าเป็นข้างหน้าข้างหน้าพยางค์เลยก็จะเป็น x จะออกเสียงเป็น x เลยเช่น x-ray x-ray x x x-ray นั่นเองนะคะ ตัว y นะคะออกเสียง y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  a k yak y a k yak yak ก็คือตัวจามรีนั่นเองนะคะ y a k yak y a k yak นั่นเอง ตัว Z นะคะ ตัว Z จำได้ไหมคะ Z อังกฤษอ่านว่า Z อเมริกันอ่านว่า Z ตัว Z ออกเสียง Z Z เวลาเราออกเสียงตัว Z พยายามออกออกเสียงให้มันก้องๆนะคะ คอเราจะได้สั่นสะเทือนเลยนะ Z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  E Z B เจออีกแล้ว B R ออกเสียง B B R B zebra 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 แล้วว่าม้าลายนั่นเองนะคะ Z Z E Z B R B zebra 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 เก่งมากค่ะ Very good. ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ฝึกออกเสียงกันไปเยอะมากแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกออกเสียงกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาออกเสียงกันอีก แล้วก็หัดอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยเสียงที่เราเรียนไปวันนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ See you again next time. Goodbye. สวัสดีค่ะ.